นี่ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ narin craft ep.2 รายการที่จะพาไปชมผลงานที่เนยได้ออกแบบ และ EP นี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปชมผลงานการออกแบบคาเฟ่ที่ Chaloe Coffee and Bar ค่ะ แต่ก่อนจะพาไปดูข้างในนะคะ เดี๋ยวเราพาไปทัวร์พร้อมพี่เจ้าของร้านกันดีกว่า ก็ขอต้อนรับพี่บูมกับพี่ไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอนะคะ
ครับชื่อบูมครับ
ค่ะก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าข้างในเนี่ย ก็อยากจะถามพี่ไอซ์ว่าทำไมพี่ไอซ์ถึงอยากที่จะมาเปิดคาเฟ่แล้วก็ทำไมถึงเลือกเป็นพื้นที่ตรงนี้คะ
ก็คือเป็นคนที่ชื่นชอบไปคาเฟ่อยู่แล้ว ชอบไปถ่ายรูปไปเสพบรรยากาศ แล้วก็กินกาแฟกินมัทฉะอะไรทำนองเนี้ยค่ะ เราก็เลยเอาความชอบของเราอะมาทำให้เกิดประโยชน์ซะเลย แล้วประเด็นก็คือพื้นที่ตรงเนี้ยยังว่างอยู่ ตรงเนี้ยก็คือโรงแรมเนาะ โรงแรมอนันตาสุวรรณภูมิ แล้วพื้นที่ตรงเนี้ยที่เราจะมาทำเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟอะมันคือล็อบบี้เก่ามาก่อน ซึ่งตอนเนี้ยได้ย้ายล็อบบี้ได้ไปที่ตึก2แล้ว ตรงเนี้ยก็เลยว่าง ก็เลยคิดว่าแบบเอ้ย มันยังขาดร้านกาแฟงั้นเรามาทำตรงนี้ดีกว่า ก็เลยชักชวนน้องเนยแบบมาทำด้วย
ซึ่งตอนแรกตอนที่เนยเข้ามาในโรงแรมเนี่ยก็ตรงเนี้ยจะเป็น front เก่าแล้วก็ทางเข้าเดิมอะคือเราจะต้องเดินอ้อมมาแล้วก็ทางเข้าจะอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าพอเหมือนพอเราได้ทำงานแล้วก็คุยร่วมกันนะคะเรารู้สึกว่าเราอะอยากจะเปลี่ยน entrance ของตัวคาเฟ่อะมาไว้ฝั่งนี้แทน แล้วก็ด้วยความที่ตึกตรงเนี้ยถัดจาก front มันก็จะเป็นออฟฟิศ
ใช่ออฟฟิศ
ซึ่งมันจะเป็นเหมือนตึกสีเทาๆ เป็นหน้าต่าง แต่เราก็คิดกันว่า เอ้ย เราจะทำยังไงให้มันอยู่ใน budget แล้วก็เหมือนเป็น entrance ที่สวยงามมากขึ้น เราก็เลยเหมือนห้อมล้อมออฟฟิศตรงนี้ด้วยตัวกำแพงสีขาวค่ะ โดยที่เราไม่ต้องทุบทำใหม่ทำให้ cost มันน้อยลงค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปทัวร์ข้างในกันเลยค่ะ ก็เข้ามานะคะทางด้านซ้ายมือของคาเฟ่เนี่ยเราก็จะเจอ workstation ที่เป็นเคาน์เตอร์ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็รอบๆตัวคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่นั่งในรูปแบบต่างๆค่ะ
ค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเบเกอรี่นะคะ โซนเค้กซึ่งเป็นเค้ก homemade ทางร้านเราทำเองหมดเลยนะคะ
จริงๆ site เก่าตรงเนี้ยจะเป็นเหมือน entrance ที่สามารถเข้าไปในตึกได้ แต่ว่าพอพื้นที่เนี้ยมันไม่ได้ใช้เป็น front แล้วอะค่ะ เราก็เลยเหมือนทำพื้นที่ตรงเนี้ยกลายเป็นที่นั่งแบบโซฟาแทนค่ะ ส่วนทางด้านนี้ก็ด้วยความที่โรงแรมเขามีสระว่ายน้ำอยู่แล้วอะค่ะ owner ก็เลย request มาว่าเอ้ยมันคงจะดีถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าได้แบบกินกาแฟแล้วหันหน้าออกไปทางสระว่ายน้ำค่ะ ก็เหมือนวิธีการวาง layout ที่นั่งต่างๆ เนี่ยเราก็ขึ้นอยู่กับ context แล้วก็ requirement ของลูกค้าที่ให้มาค่ะ
เราเพิ่มเติมในแบบก็คือน้องเนยเขาก็เพิ่มม่านโปร่งมาให้มันรู้สึกว่ามีความ soft ขึ้นตอนแรกกะจะไม่มีม่านมันรู้สึกแบบเหมือนมันยังขาดอะไรบางอย่างก็เลยแบบเอ๊ะไหนเราลองดูแบบที่น้องเนยเขาส่งมาสิสรุปมันมีม่านโปร่งเราก็เลยลองติดก็แบบก็รู้สึกมีความ soft ขึ้นรู้สึกแบบเป็นกันเองมากขึ้นส่วนตัวขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วก็จะมีโซนที่เราต่อเติมออกมาใหม่ จะเป็นโซนอันนี้ค่ะที่ทางพี่ๆได้แบบบอกมาว่าอยากต่อเติมเพิ่ม
ก็คือตรงเนี้ยที่จริงอะ front เดิม front เก่าล็อบบี้ใช่ไหมคือไม่มีตรงนี้เลยก็คือปิดคือเป็นปิดไปเลยก็คือกั้นไปเลยแต่เนี้ยก็คือเราก็ทุบบางส่วนแล้วเราก็ทำมาเป็นเหมือนเป็นห้องเล็กๆอะไรประมาณนี้แล้วสิ่งสำคัญที่ request น้องเนยร้านกาแฟร้านนี้คือพี่ขอมีเตาผิงอะไรก็ได้แต่ขอมีเตาผิงได้ไหมสรุปห้องนี้ก็เลยกลายเป็นห้องที่แบบมีเตาผิง
แล้วก็ด้วยความที่พอเวลาลูกค้าเข้ามาในร้านนะคะ มันควรจะมี experience หลากหลายแบบ คือเรามีที่นั่งที่ติดโซฟาแล้ว แล้วเราก็มีที่นั่งแบบโต๊ะธรรมดาแล้ว มันคงจะดีถ้ามีที่นั่งอีกแบบ ตรงนี้ก็เลยเหมือน treat ไว้เป็นเหมือน living room หรือเป็นห้องรับแขกของร้านค่ะ ก็ทัวร์ร้านก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยลึกซึ้งกันมากขึ้นเกี่ยวกับการออกแบบค่ะ
โจทย์ที่ให้น้องเนยไปนะคะก็คืออยากได้สไตล์เมดิเตอร์เรเนียนก็จะมีความแบบว่า loft นิดนึงมีความบวกมินิมอลอีกนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะน้อยแต่มากไม่เยอะเกินไปออกแนววินเทจนิดนึงก็ให้โจทย์น้องเนยไปแบบนั้น
ก็ไปลองไป survey ร้านอื่นที่เห็นตามโซเชียลมีเดียที่เป็นแนวแนวแบบที่อยากได้ก็ถ่ายรูปส่งไปเป็น case study ให้น้องเนยเขาดูว่าเออเราอยากได้แบบ mood and tone ประมาณนี้
ใช่
ก็หลังจากที่ได้บีฟมานะคะว่า brief เนี่ยคือ Mediterranean เนยก็เลยเหมือนลองไป research ว่าสไตล์ Mediterranean มันคืออะไร ก็เลยไปค้นพบว่าสไตล์ Mediterranean คือสไตล์ที่อยู่ในแถบประเทศยุโรปที่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งสไตล์เนี้ยเขาก็จะมีสีแล้วก็มี pattern แล้วก็ใช้เฟอร์นิเจอร์สานๆที่เป็นแถบเมดิเตอร์เรเนียนเนยก็รู้สึกว่าเออแต่ว่า site เราอะอยู่ที่ไทยแล้วเราอยู่ในโรงแรม เนยก็เลยเหมือนเอาเมดิเตอร์เรเนียนนะคะมา translate เป็น Mediterranean ให้ context เนี่ยมันยังมีความเป็นเมดิเตอร์เรเนียนอยู่แต่ว่ามันเข้ากับ context มากขึ้น อย่างเช่นสีนะคะของเมดิเตอร์เรเนียนเขาก็จะเน้นเป็นสีฟ้า สีเหลือง สีส้ม เป็นสีที่เจอได้แถบเมดิเตอร์เรเนียนเนยก็เลยมาดูสีที่โรงแรม locate ณปัจจุบันนะคะว่าเอกลักษณ์สีของโรงแรมมีสีอะไรบ้าง ก็เลยได้ค้นพบออกมาเป็นสีที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ก็คือจะมีสีเขียว ขาว ดำ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็เฟอร์นิเจอร์กับ pattern ที่เราใช้นะคะเฟอร์นิเจอร์ของทางเมดิเตอร์เรเนียนนะเขาก็จะเป็นสันสานของแถบยุโรปแถวนั้นใช่ไหมคะ เราก็เลยเหมือนใช้การสานหรือชันใช้ pattern ของไทยมา โดยที่เฟอร์นิเจอร์ที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สักที่มาจากจังหวัดแพร่ค่ะ เราก็พยายามที่จะ support ไทย local craftsmanship ด้วย หรือแม้กระทั่ง กระด้งสานที่อยู่ตรง ceiling ที่ทุกคนเห็นนะคะ อันนี้ก็คือทำมาจากไทย local people เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นหนึ่งกิมมิคที่มันไม่ได้มีราคาแพง แต่เราเอามาใส่แล้วทำให้ space ดูมีราคาแพงมากขึ้นค่ะ จริงๆกระด้งเนี้ยแค่ราคาหลักร้อยร้อยต้นๆอะไรอย่างนี้เองค่ะ แล้วก็ execution ในการวางผังนะคะ เนยพยายามจะเอา experience ในการนั่งของลูกค้าให้มีหลากหลายแบบภายในร้าน อย่างเช่นถ้าทุกคนเข้าร้านมา ก็จะมีที่นั่งหลากหลายแบบนะคะ ที่เป็นโซฟา ที่นั่งที่เป็นโต๊ะ dining ปกตินะคะ หรือทางเข้าร้านมานะคะ ทางด้านขวาก็จะเป็นที่นั่งแบบ living เป็นเหมือนโซฟาห้องรับแขก หรือจะเป็นที่นั่งแบบเคาน์เตอร์ bar ที่หันหน้าไปทางสระว่ายน้ำก็มีเหมือนกัน ให้คนที่แบบเข้าร้านมาสามารถที่จะเลือก experience ที่ตัวเองอยากจะ experience ได้ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ layout เนี่ยค่อนข้างมีความ flexible ประมาณหนึ่ง เพราะว่าowner ก็มี requirement ว่าอยากจะให้ในอนาคตสามารถเป็น bar ได้ทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์ของพื้นที่นี้ได้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืน โดยที่ถ้าเป็น bar นะคะ ถ้าคนมา 2 คนพื้นที่โต๊ะตรงนี้ค่ะที่ทุกคนเห็นกันมันก็สามารถที่จะแยกออกเป็น 2-2 ได้ โดยที่เราก็คิดมาแล้วว่าถ้ามันแยกออกมาเป็น 2-2 อ่ะมันก็จะยังไม่รบกวนทางเดินหลักค่ะ
ทำงานกับน้องเนยนะคะ ก็รู้สึกว่าสบายใจมากๆ แล้วก็วางใจรู้สึกว่าน้องเนยจัดการให้ทุกอย่างเลย อะไรที่เราสงสัยก็คือถามถามถามน้องเนยเขาก็จะมีคำตอบให้เราแบบตลอดเวลาอะไรทำนองเนี้ยแล้วงานของน้องเนยก็คือแบบเป๊ะมากตามที่น้องเขาบอกเลยว่าอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าตรงใจ ว่าไง
ตรงใจถูกใจมีความรับผิดชอบ
จริงงานเร็วมาก <laughs> ก็รู้สึกชอบผลงานที่ออกมามากเพราะภาพจากที่น้องเนย render แล้วพอมาแบบทำแบบชีวิตจริงแบบเห็นกับตาจริงๆรู้สึกว่าเอ้ยมันตรงตามแบบอะไรทำนองเนี้ย
ร้านก็จะเป็นแนว Special Coffee นะครับ ก็จะมีเมล็ดกาแฟให้ลูกค้าเลือกหลากหลายแบบตามที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็จะมีมัทฉะแล้วก็มีให้เลือกอีก 2-3 สายพันธุ์เหมือนกัน ก็จะ Import มาจาก ประเทศญี่ปุ่นทั้งหมด
ญี่ปุ่น
ใช่ ก็จะเป็นเกรดพรีเมียม แล้วก็เค้กของเราจะเป็น homemade ทั้งหมดนะครับ ก็ลองมาชิมดูได้ อร่อย
เพิ่มเติมเราจะเปิดเป็น bar ด้วยไหม
ใช่ ในอนาคตเดี๋ยวจะเปิดเป็น bar ก็จะมีเป็นพวก craft เบียร์อะไรเงี้ยครับ เป็นเบียร์ที่เป็นคนไทยเป็นเกษตรกรอะไรเงี้ยทำเอง เป็นสุราก้าวหน้า
ค่ะก็ขอฝากร้าน Chaloe Coffee and Bar ด้วยค่ะร้านตั้งอยู่ที่โรงแรมอลันตาสุวรรณภูมิซอยลาดกระบัง 1/8 นะคะห่างจากสนามบินไม่เกิน10นาทีแน่นอนคือในโรงแรมของเราเนี่ยมีทุกอย่างและตอนนี้พอมีร้านกาแฟก็รู้สึกว่าครบจบในที่เดียวเลยก็คือมีทั้งห้องพักมีทั้งร้านอาหารแล้วก็มีร้านกาแฟที่น้องเนยมาช่วยออกแบบนะคะก็ฝากร้านด้วยนะคะร้านเปิดทุกวันเลยค่ะแล้วถ้าเป็นร้านกาแฟก็จะเปิดตั้งแต่7โมงจนถึง5โมงไม่มีวันหยุดค่ะแล้วถ้าจะเปิดเป็น bar ก็ฝากติดตามอีกทีด้วยนะคะ